เสียงในห้างสรรพสินค้าวันนั้นดังผสมปนเปกันทั้งเสียงดนตรีคลอเบาๆกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ลอยอวน และเสียงฝีเท้าของผู้คนที่เดินผ่านไปมาแต่เสียงที่ดังกว่าใครกลับเป็นเสียงของพี่สะใภ้ฉันที่ดังลั่นจนผู้คนหลายคน ต้องหันมามองด้วยความตกใจเธอยืนกอดอกอยู่หน้าร้านแบรนด์เนมชื่อดังมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามก่อนที่เธอจะพูดประโยคที่เหมือนเอามีดแทงเข้ากลางใจฉันแบบไม่อ้อมค้อมเลยแม้แต่นิดเดียวว่าอย่าแตะนะของพวกนี้มันแพงเธอไม่มีปัญญาจ่ายหรอกอย่าให้ฉันขายหน้าไปมากกว่านี้เลยฉันยืนนิ่งคำพูดนั้นกระแทกเข้ามาแบบที่ทำให้หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะเธอพูดเสียงดังจนคนในร้านตั้งแต่พนักงานไปจนถึงลูกค้าคนอื่นๆหันมามองฉันเป็นตาเดียวบางคนมีสีหน้าตกใจบางคนเหมือนกำลังดูละครสดที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในชีวิตจริงแต่พี่สะใภ้กลับยืดอกเหมือนภูมิใจที่เธอได้ทำให้ฉันอับอายอีกครั้งความจริงแล้วเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเธอมักพูดเรื่องเงินกับฉันเหมือนเป็นอาวุธที่ใช้จี้จุดได้อยู่เสมอเธอคิดว่าฉันมาจากครอบครัวธรรมดาแต่งเข้าบ้านสามีเพื่อหวังพึ่งคนมีฐานะ และดูเหมือนเธอจะสนุกกับการทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยกว่าทุกครั้งที่มีโอกาสแต่วันนั้นมันหนักที่สุดเพราะเธอตั้งใจพูดต่อหน้าคนเยอะมากตั้งใจให้ฉันอายตั้งใจให้คนอื่นมองว่าฉันเป็นคนจนที่ไม่ควรย่างกายเข้ามาในร้านหรูเหล่านี้เธอทำเหมือนฉันเป็นเด็กจนๆจากต่างจังหวัดที่ไม่เคยเห็นของดีๆมาก่อน เธอบอกว่าแค่เดินใกล้เสื้อผ้าชุดละ 2-3 หมื่นก็กลัวว่าฉันจะทำเละหรือทำขาดเธอพูดพร้อมปลายตามองรองเท้าของฉันตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไปถึงหน้าเหมือนกำลังตรวจสอบว่าฉันเหมาะสมกับพื้นที่นี้ไหม และแน่นอนเธอต้องการให้คำตอบของเธอก้องเข้าในหัวฉันว่าไม่เหมาะฉันพยายามยิ้มพยายามไม่ตอบโต้อะไรเพราะไม่อยากให้เรื่องบานปลายแต่อยู่ตรงนั้นฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงาที่โดนเหยียบซ้ำเธอหยิบเดรสตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วพูดเสียงดังว่านี่ชุดละ30,000เธอรู้ไหมว่าเงินเดือนเดือนเดียวของเธอยังไม่ถึงราคาชุดนี้เลยด้วยซ้ำน้ำเสียงของเธอทั้งเยาะทั้งดูถูกทั้งมั่นใจเหลือเกินว่าตัวเองมีสิทธิ์พูดแบบนั้นพนักงานร้านที่ได้ยินก็มีสีหน้าแปลกๆพวกเขาไม่รู้ว่าควรทำอะไรดีบางคนมองฉันด้วยความเห็นใจบางคนกลัวว่าลูกค้าจะทะเลาะกันในร้านแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาแทรกเพราะพี่สะใภ้ฉันทำท่าเหมือนเป็นลูกค้าประจำที่ใช้เงินเยอะทั้งที่ความจริงทุกครั้งที่มาเธอผ่อนหรือใช้บัตรใบเดิมจนวงเงินเต็มแต่พูดเหมือนซื้อสดตลอดในขณะที่เธอพูดฉันมองเธอเงียบๆระหว่างนั้นความคิดมากมายวิ่งผ่านในหัวฉันคิดว่าเธอไม่เคยพยายามมองฉันในมุมอื่นเลยเธอไม่เคยคิดว่าคนเราจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นจากภายนอกเธอไม่รู้เลยว่าทุกครั้งที่เธอดูถูกฉันฉันเพียงเลือกที่จะเงียบไม่ใช่เพราะฉันต่ำกว่าแต่เพราะฉันไม่วิตกกับการพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นฉันใช้ชีวิตของฉันเงียบๆไม่อวดฐานะไม่อวดเงินไม่อวดธุรกิจเพราะฉันชอบความสงบมากกว่าแต่พี่สะใภ้คิดว่าความเงียบของฉันคือความอ่อนแอเธอคิดว่าความเรียบง่ายของฉันคือความจนเธอคิดว่าการที่ฉันไม่โอ้อวดเหมือนเธอ คือการไม่มีอะไรเธอชี้ไปที่ชุดหนึ่งแล้วพูดต่อว่าของแบบนี้มันสำหรับคนที่ซื้อไหวจริงๆไม่ใช่แค่พวกที่ฝันกลางวันว่าอยากมีชีวิตหรูๆฉันยังคงยืนนิ่งแต่ภายในใจเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักไปจนถึงขอบความอดทนที่เคยมีมาตลอดเริ่มสั่นคลอนเธอผลักฉันอีกครั้งด้วยคำพูดแรงกว่าเดิมว่าไปดูโซนลดราคาเธอมันเหมาะกับเธอที่สุดแล้วแล้วเธอก็หัวเราะเธอไม่สนเลยว่าฉันจะรู้สึกยังไงไม่สนว่าคนรอบข้างจะมองฉันแบบไหน สิ่งเดียวที่ฉันทำในตอนนั้น คือยืนมองเธออย่างเงียบงันมองผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงคิดว่า ความหรูหราเท่ากับคุณค่าของคนมองคนที่ตัดสินฉันทั้งที่ไม่เคยรู้จักตัวตนของฉันจริง ๆ เลยแม้แต่วันเดียว ทันทีที่เราก้าวเข้าไปในร้านพี่สะใภ้ยังคงทำท่าทางเหนือกว่าเหมือนเดิม เธอก้าวนำฉันเข้าไปก่อนอย่างมั่นใจเหมือนเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่ลูกค้าที่มาช้อปปิ้งเธอหันไปสั่งพนักงานให้หยิบชุดนั้นชุดนี้แล้วบอกว่า เดี๋ยวฉันลองก่อนนะของพวกนี้ มันไม่ใช่ใครก็ใส่ ได้หรอกต้องมีลุคต้องมีฐานะถึงจะใส่แล้วดูดี เธอพูดเสียงดังจนคนทั้งร้านได้ยินชัด แต่แล้วเหตุการณ์ที่พลิกทุกอย่างก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อผู้จัดการร้านที่ยืนอยู่ด้านในสุดเงยหน้าขึ้นแล้ว เห็นฉันเขาขยับตัวเร็วอย่างกับไม่เชื่อสายตาก่อน จะเดินตรงมาหาฉันด้วยท่าทางเคารพนอบน้อม แบบที่ไม่ใช่ปฏิกิริยา ที่มีให้ลูกค้าทั่วไปเขาก้มหัวเล็กน้อย พร้อมรอยยิ้มจริงใจก่อนพูดว่า สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ได้เห็นมาสักพักเลยวันนี้ ต้องการชมคอลเลกชันใหม่ไหมคะเรามีห้อง VIP พร้อมเซตน้ำชารออยู่ค่ะ เสียงของผู้จัดการดังชัดเจน และสุภาพแต่ในเวลาเดียวกันก็ดังพอ จะทำให้พี่สะใภ้หันขวับมามองทันทีสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดจากความมั่นใจเต็มเปี่ยมกลาย เป็นความงงงวยแบบค้างกลางอากาศเหมือนสมองกำลังประมวลผลว่าทำไมผู้จัดการถึงมาทักฉันด้วยท่าทางแบบนี้ แถมยังพูดเหมือนฉันเป็นลูกค้าคนสำคัญ เธอกระพริบตาถี่ๆเหมือนไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นก่อนจะหัวเราะแห้งๆพูดว่า อ๋อน่าจะจำผิดคนมั้งคะน้องคนนี้ ไม่ใช่ลูกค้าประจำหรอกเขาแค่มาเดินเล่นเฉยๆ เธอพูดพร้อมตบไหล่ฉันเบาๆเหมือนจะยืนยันว่าฉันเป็นคนนอกคนจนคนหนึ่ง ผู้จัดการหันไปมองเธอด้วยรอยยิ้มสุภาพตามมารยาทแต่แววตาบอกชัดว่า ไม่ได้สับสนอะไรทั้งสิ้นเขาหันกลับมาหาฉัน และพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ไม่มีทางจำผิดหรอกค่ะเพราะคุณเป็นหนึ่งในลูกค้าบัตรดำระดับสูงของเราขอโทษด้วยที่เดือนก่อนคอลเลกชันพิเศษล็อตแรกเต็มอย่างรวดเร็ว จึงยังส่งให้ไม่ครบตามรายการค่ะคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางร้านพี่สะใภ้ยืนตัวแข็งสายตาเธอหันมามองฉันด้วยความตกตะลึงเรื่องนี้มันเหนือความคาดหมายของเธอไปมาก เพราะเธอไม่คิดเลยสักนาทีว่าฉันที่เธอเหยียดว่า ไม่มีปัญญาซื้อของแพง จะเป็นลูกค้าคนสำคัญของแบรนด์นี้ ฉันยืนเฉยไม่ได้พูดอะไร เพราะไม่คิดว่าความลับจะถูกเปิดในเวลานี้ แต่เมื่อเห็นพนักงานเริ่มทยอย เดินเข้ามายืนเรียงข้างผู้จัดการเหมือนเตรียมพร้อมบริการฉันก็รู้ว่าทุกอย่างเลี่ยงไม่ได้แล้ว พวกเขายิ้ม และทักฉันด้วยน้ำเสียงสุภาพทุกคนบางคนพูดว่า เราจัดสินค้าตาม list เดิมไว้แล้วนะคะวันนี้ มีสินค้าพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ พี่สะใภ้หันไปมองพนักงานทั้งหมดด้วยสีหน้าที่ไม่อาจอธิบาย ได้เธอดูทั้งงงทั้งเสียศูนย์ทั้งไม่เชื่อว่าสิ่งที่เห็น เป็นเรื่องจริงเธออ้าปากเหมือนจะถามอะไรสักอย่างแต่ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา เธอพยายามรักษาหน้าตัวเองด้วยการหัวเราะแล้วพูดว่า เออ คงมีอะไรเข้าใจผิดกันนิดหน่อยน้องเขาไม่ค่อยซื้อของแพงหรอกค่ะปกติเขาชอบของลดราคาเสียด้วยซ้ำแต่ผู้จัดการก็ยังยิ้ม และตอบกลับอย่างนุ่มนวลว่า ลูกค้าทุกระดับสำคัญค่ะแต่ลูกค้าบัตรดำอย่างคุณคนนี้ เรามีข้อมูลครบถ้วนค่ะไม่ต้องกังวลนะคะคำตอบนั้นทำให้ใบหน้าพี่สะใภ้ซีดลงกว่าเดิม เธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่เธอพูดจะกลบสถานะของฉันได้อีกต่อไปพนักงานในร้านมองเธอ ด้วยแววตาแปลกๆบางคน เหมือนรู้ทันว่าเธอพูดไม่จริง ฉันยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเผยให้เห็นทีละนิดว่าใครกันแน่ที่กำลังหลอกตัวเองมาตลอดผู้จัดการเดินนำฉันไปดูคอลเลกชันใหม่ พนักงานถือถาดใส่น้ำชาตามมาอย่างเป็นธรรมชาติราวกับทุกอย่างเป็นเรื่องที่พวกเขาคุ้นเคยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ขณะที่พี่สะใภ้ยืนอยู่ด้านหลังสีหน้าของเธอ เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดไปทั้งหมด เธอจ้องฉันริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แต่ยังไม่กล้าถามอะไร เพราะเธอไม่รู้ว่าความจริงที่เธอไม่เคยเห็นนั้นลึกแค่ไหน บรรยากาศในร้านเปลี่ยนไปทันทีจากตอนแรกที่เธอทำตัวใหญ่โต เป็นคนสำคัญกลายเป็นคนที่ถูกมองข้ามโดยสิ้นเชิงทุกสายตากลับมาจับจ้องที่ฉันแทน และความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังเริ่มเปิดออกทีละนิดในแบบที่เธอไม่สามารถควบคุมได้เลย ฉันยืนมองพี่สะใภ้ที่ยังยืนนิ่งเหมือนถูกสาปเธอคงยังไม่อยากเชื่อว่าภาพตรงหน้าคือความจริงไม่ใช่ความฝันที่ผิดเพี้ยนไป ฉันเห็นแววตาเธอไหววูบหลายครั้งเหมือนกำลังคิดหาข้ออ้างหรือเหตุผลมาปิดบังความอับอายที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะทำท่าทางยังไงเธอก็ไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่ผู้จัดการร้านได้พูดไปแล้วได้ พนักงานเดินเข้าออกรอบตัวฉันอย่างคล่องแคล่วบ้างถือชุดใหม่บ้างถือกระเป๋า และรองเท้าจากคอลเลกชันพิเศษตามรายการลูกค้าบัตรดำในขณะที่พี่สะใภ้ยืนเก้ๆกังๆอยู่ข้างฉันเหมือนไม่รู้ว่าควรวางมือไว้ตรงไหนควรยืน หรือควรนั่งควรพูดหรือควรเงียบเธอเหมือนคนหลุดออกจากโลกของตัวเองชั่วคราว ฉันหันไปมองเธอ และเห็นสีหน้าที่สับสนบวกกับความกลัวบางอย่างเธอ คงเริ่มคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไปพูดอะไรใส่ฉันบ้างเธอกดฉันลงมากแค่ไหนเธอบอกว่าฉันจนไม่มีปัญญาใช้ของหรูเธอ พูดคำที่ทำให้ฉันอายต่อหน้าคนอื่นนับครั้งไม่ถ้วน ตอนนี้เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เพราะทุกอย่างที่เธอพยายามทำเพื่อยกระดับตัวเองมันพังลงในชั่วขณะทั้งความเชื่อทั้งความมั่นใจทั้งภาพลักษณ์ที่เธอสร้างมันพัง เพราะความจริงที่เธอไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียวว่าจะเป็นไปได้ และนั่นคือจุดที่ฉันตัดสินใจทำสิ่งหนึ่ง ฉันยื่นมือออกไปหยิบกระเป๋าใบหนึ่งที่พนักงานนำมาให้เป็นรุ่น limited ที่เปิดจองเฉพาะลูกค้าระดับสูงฉันพลิกดูเบาๆก่อนพูดเสียงเรียบว่า อันนี้สวยดีข้าเอาทั้งเซ็ตเลยนะคะ พี่สะใภ้หันมามองแบบตกใจสุดขีด จนปากอ้าค้างเธอรีบเดินเข้ามาหาฉันแล้วกระซิบเสียงร้อนรนว่า เธอจะเอาจริงเหรอราคามันไม่ใช่เล่นๆนะรู้ไหมว่าชุดนี้มัน แต่ฉันไม่ปล่อยให้เธอพูดจบฉันหันไปบอกพนักงานด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบที่ทำให้ทั้งร้านเหมือนหยุดหายใจ ห่อทั้งหมดให้ฉันค่ะทุกชิ้นที่เลือกเมื่อกี้รวมทั้งของใหม่ ที่พวกคุณเตรียมไว้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยแยกถุงให้ด้วยค่ะฉันไม่อยากให้คนบางคนเป็นห่วงว่า ฉันจะไม่มีปัญญาจ่าย ประโยคท้ายทำให้พี่สะใภ้เหมือนถูกฟาดกลางหน้าเธอเบิกตากว้างจนเห็นความสั่นไหวชัดเจน เธออ้าปากเหมือนอยากแก้ตัว แต่ไม่กล้าพูดออกมา เพราะคนในร้านกำลังมองเธออยู่ ผู้จัดการยิ้มอย่างเป็นมืออาชีพแล้วตอบว่า ได้ค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยว เราจะจัดให้ครบทั้งหมดนะคะจะคิดยอดรวมแล้วนำไปให้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ พี่สะใภ้อยู่ในภาวะ ครึ่งยืนครึ่งล้มเธอหันไปมองฉัน เหมือนต้องการยืนยันว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเธอพยายามพูดเสียงเบามากว่า นี่เธอ เธอจะจ่ายจริงๆเหรอเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ก็ได้นะของมันแพงนะ ฉันปรายตามองเธอนิดเดียวก่อนตอบเบา แต่ชัด พี่คงลืมไปแล้วว่าฉันถูกบอกว่า ไม่มีปัญญาซื้อต่อหน้าคนอื่นยังไงคำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำให้ความจริงในใจเธอระเบิดออกเธอหลบตาเหมือนโดนดึงให้ยอมรับว่าเธอผิดมาตลอด ฉันเดินไปที่เคาน์เตอร์ด้วยท่าทางปกติ ไม่ได้เร่งไม่ได้ช้าพนักงานรีบจัดสินค้าอย่างรวดเร็วบางคนถึงกับยิ้มกว้าง เพราะไม่บ่อยนักที่จะมีลูกค้าซื้อทั้งเซ็ตแบบไม่ถามราคาแม้แต่ชิ้นเดียว เมื่อทุกอย่างพร้อมฉันหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาอย่างสงบก่อนดึงบัตรดำที่สะท้อนแสงออกมาวางบนเคาน์เตอร์เสียงกระทบเบาๆของบัตรกลับดังเหมือนฟ้าร้องในหูพี่สะใภ้เธอเกือบสะดุ้งเธอไม่เคยเห็นบัตรแบบนั้นใกล้ๆมาก่อนเธอรู้ดีว่ามันคือสัญลักษณ์ของคนกลุ่มบนสุดของระบบการเงินคนที่วงเงินไม่มีจำกัดคนที่ใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ตามใจต้องการ เธอยืนตาค้างเหมือนถูกดูดเข้าไปในความจริงที่เธอไม่เคยเชื่อว่าเป็นไปได้สีหน้าของเธอทั้งตกใจทั้งอับอายทั้งพูดไม่ออกเธอ เหมือนคนที่พยายามทำใจยอมรับแต่ยิ่งยอมรับก็ยิ่งเจ็บมากขึ้น และตอนที่พนักงานรับบัตรไปรูดทุกอย่างในโลกของเธอ เหมือนหยุดนิ่งไม่มีคำพูดไม่มีเสียงมีเพียงสีหน้าที่บอกว่าคนที่เธอคิดว่าต่ำกว่ามาตลอดกำลังทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำได้แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตเธอยืนตัวแข็งเหมือนรูปปั้นตาไม่กระพริบริมฝีปากสั่นเบาๆเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเพราะคำว่าช็อกคงยังไม่พอสำหรับสิ่งที่เธอกำลังรู้สึกอยู่ในตอนนั้น ขณะที่พนักงานจัดถุงหรูหลายใบวางเรียงกันตรงหน้าฉันรู้สึกได้ถึงสายตาของพี่สะใภ้ที่ยังจับจ้องอยู่ไม่วางเหมือนกำลังพยายามหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งหาทางออกไม่ได้เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ฉันด้วยจังหวะช้าๆเหมือนกลัวว่าถ้าเดินเร็วไป ความจริงจะกระแทกเธอแรงกว่าเดิมเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนถามเสียงแผ่วราวกับกลัวคำตอบจริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่ทำไมถึงมีบัตรพวกนั้นทำไมร้านถึงรู้จักเธอแบบนั้นฉันไม่ได้ตอบทันทีแต่เพียงมองเธอด้วยสายตานิ่งๆเพราะลึกๆแล้วฉันรู้ว่าเหตุการณ์วันนี้คือผลลัพธ์ของทุกครั้งที่เธอใช้คำพูดเหยียดหยามฉันโดยไม่เคยคิดว่าจะมีวันหนึ่งที่เธอต้องเจอความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีได้ และวันนี้ความจริงนั้นกำลังค่อยๆเผยตัวออกมาอย่างชัดเจนแบบที่ไม่มีใครปิดบังได้อีกเมื่อพนักงานนำบัตรดำกลับมาให้ฉันพร้อมใบเสร็จครบถ้วนฉันเก็บมันเข้ากระเป๋าเงียบๆก่อนจะหันไปมองพี่สะใภ้ที่ยืนตัวแข็งนิ้วนางของเธอสั่นจนเห็นได้ชัดเธอคงกำลังคิดทบทวนหลายอย่างในหัวคิดถึงทุกประโยคที่เคยพูดใส่ฉันคิดถึงทุกครั้งที่เธอบอกว่าฉันมาจากครอบครัวจนๆคิดถึงวันที่เธอหัวเราะเยาะชุดเรียบๆที่ฉันใส่คิดถึงนาทีที่เธอบอกต่อหน้าแม่สามีว่าคนอย่างน้องไม่เหมาะกับของดีๆหรอกค่ะฉันถอนหายใจเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายที่สุดพี่รู้ไหมว่าที่ฉันไม่เคยพูดอะไรไม่เคยอวดอะไรไม่เคยแก้ตัวมันไม่ใช่เพราะฉันไม่มีแต่เพราะฉันไม่อยากใช้เงินหรือฐานะมาเป็นตัวกำหนดว่าใครมีค่าแค่ไหนพี่สะใภ้เงียบสนิทเธอหลบตาเหมือนคนทำผิดโดยไม่รู้ตัวมาก่อนพอเธอกล้าหันกลับมามองฉันอีกครั้งน้ำเสียงก็สั่นกว่าเดิมแต่ถ้าเธอมีแบบนี้มาตลอดทำไมไม่เคยบอกทำไมไม่เคยพูดฉันยิ้มเล็กน้อยไม่ใช่รอยยิ้มเยาะแต่เป็นรอยยิ้มที่ปนความเหนื่อยล้าเพราะฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูชีวิตฉันไม่ใช่การแข่งขันกับพี่หรือใครแต่ที่ฉันยอมเปิดเผยวันนี้ก็เพราะพี่ทำเกินไปจริงๆแววตาเธอสั่นไหวอย่างแรงเหมือนโดนดึงกลับไปเห็นภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดตั้งแต่คำว่าอย่าแตะของพวกนี้มันแพงเธอไม่มีปัญญาซื้อไปจนถึงคำเยาะเย้ยที่สะท้อนความดูถูกในตัวเธอเองมากกว่าที่จะสะท้อนอะไรจากฉัน ฉันเดินไปหยิบถุงหนึ่งขึ้นมาเป็นถุงใบใหญ่ที่พนักงานจัดชุด limited ทั้งหมดใส่ไว้พอฉันถือขึ้นมาพี่สะใภ้ก็หันขวับมามองเหมือนอยากรู้อะไรสักอย่างแต่ไม่กล้าถามฉันหันไปบอกเธอช้าๆว่าอ้อพี่ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างที่พี่บอกว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อฉันเหมามาหมดแล้วเธอเม้มปากทันทีสีหน้าเหมือนคนที่ถูกลากความภาคภูมิใจในใจออกไปจนหมดเหมือนบ้านที่ถูกลมพายุพัดจนเหลือ แต่ซากเธอไม่อยากยอมรับว่าทุกคำที่เธอพูดก่อนหน้านี้กำลังย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง ผู้จัดการร้านเข้ามาขอบคุณฉันที่อุดหนุนก่อนโค้งเล็กน้อย พร้อมบอกว่าหากต้องการสินค้ารุ่นใหม่อีกสามารถแจ้งตรงได้ท่าทางเขาให้เกียรติฉันอย่างเห็นได้ชัดพี่สะใภ้ยืนฟังอย่างคนที่หัวใจโดนบีบแน่น หลังจากออกจากร้านฉันเดินนำไปช้าๆพี่สะใภ้เดินตามหลังอย่างเงียบงัน จนได้ยินชัดเจนแม้แต่เสียงลมหายใจที่สั่นของเธอ เธอคงยังพยายามประติดประต่อความจริงในหัวฉันจงใจไม่พูดอะไรปล่อยให้ความเงียบทำงานแทน เพราะบางครั้งความเงียบก็ทำให้ความจริงดังขึ้นกว่าเสียงตะโกน สักพักเธอก็หยุดเดิน และเอ่ยเสียงเบามากทั้งหมดนี้ แล้วครอบครัวรู้ไหมว่าเธอ ฉันชะงักเล็กน้อยก่อนหันไปมองวินาทีนั้นเองที่ความลับ ซึ่งฉันเก็บมานานเริ่มค่อยๆโผล่พ้นผิวน้ำ เธอจ้องหน้าฉันด้วยสายตาที่ทั้งไม่เข้าใจทั้งหวาดกลัวทั้งคาดเดาไม่ได้ว่าคำตอบจะเปลี่ยนทุกอย่างแค่ไหน ฉันยิ้มมุมปากเบาๆ ความจริงพี่จำบริษัทที่ตระกูลพยายามติดต่อมานานได้ไหม บริษัทที่พี่กับทุกคนคิดว่าเป็นของนักธุรกิจใหญ่ ที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน พี่สะใภ้ขมวดคิ้วความสงสัยเข้มขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนที่ใกล้จะจับทุกชิ้นส่วนของปริศนาต่อเข้าด้วยกันแต่ยังขาดชิ้นสำคัญ ฉันหายใจเข้าเบาๆก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ บริษัทนั้นเป็นของฉันเอง